สำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าเรื่องละคร เพื่อนรัก ให้เสียงภาษาไทยโดย CN ชายมี่สามสิบ ถ้าอยากดูหนังกันแล้วหรือซีรีส์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง CN ชายมี่สามสิบด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลย เฮ้อวันนี้เราไปหาเพื่อนดีกว่าจะพามาดูหนังเนี่ย ไปดีกว่า เดี๋ยวจะขึ้นรถนี้ไปเลย แต่ต้องไปตามเพื่อนมาก่อน เพื่อน เพื่อนเปิดประตูหน่อยตื่นหรือยังเนี่ย เพื่อน โอ้โหยังไม่ตื่นแน่ๆเลยเพื่อน ใครโทรมาวะ อ้าวเพื่อนนี่หว่ามีอะไรวะ เฮ้ย มึงอยู่บ้านปะวะ อยู่อยู่ อยู่อะไรอ่ะ เนี่ยกูอยู่ที่ร้านเนี่ยมึงมาเลยมึงมาเลย เออโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปนะเออเออมาเลยมาเลย โอ้โห โอ้ยไปก่อนก็ไม่บอก โอ้ เอานั่นไงร้าน โอ้ย ไหนร้านไหนแม่ค้าวะ เอ้ยนู่นไงเพื่อน เฮ้ยเพื่อนกินอะไรดีวะ กินไก่ทอดไหม หรือว่ากินเอ่อเส้นหมี่ เออก็ได้กูก็อยากกินเหมือนกัน เออเพื่อน กูว่าพอกินเสร็จกูว่าจะพาไปดูหนังว่ะไปไหม เออไปอยู่วะ เดี๋ยวกูบอกแม่ค้าก่อนนะแม่ค้า ผมว่าจะกินอ่าเส้นหมี่แล้วก็ไก่ทอดอ่ะ ได้ไหม มีไหมอ่ะ ได้จ้าพ่อหนุ่ม แม่ค้าของก่อน เออแล้วมึง เลขค่าโรงหนังเลยมันกี่บาทวะ ร้อยเก้าเก้าหรือสองเก้าเก้าวะกูไม่ได้ดูมานานแล้วเนี่ย แล้วค่ารถอีกต้องไปโอนเงินไหมเนี่ยไม่ใช่โอนดิ พูดผิดนะเพื่อน เอ่อต้องไป ถอนเงินไหม เดี๋ยวถอนสักพันหนึ่งเลย โอเคไหมเพื่อน น่าจะสองเก้าเก้าอ่ะแล้วค่ารถน่าจะประมาณร้อยหนึ่ง รวมๆก็ ประมาณสามร้อย สองเก้าเก้าอ่ะเออ โอนมาแค่ประมาณหกร้อยก็พอ นะ เราแค่ไปดูหนังไม่ได้ไปซื้อของกิน เออว่ะแล้วค่าข้าว กี่บาทแล้ววะ เดี๋ยวไปถามก่อน แม่ครัว ข้าวนี่กี่บาท ทั้งหมดแปดสิบเก้าบาทค่ะ โอเคครับเจ๊ โอ้โห เราต้องไปโอนเงินแล้วแหละ เฮ้ยเพื่อนแล้วเงินในบัญชีมีเท่าไหร่วะไม่ต้องเสียเวลาไปฝะไปไปถอนอะ ฮะในบัญชีมีเท่าไหร่ จะจ่ายเลย กูมีอยู่สองพันว่ะดีที่มึงบอกกูไม่ต้องเสียเวลาไปถอน ถ้าจ่ายเนี่ยน่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อยอ่ะ ประมาณนั้น โอ้โหมึงโคตรรวยเลยว่ะ มึงเลี้ยงกูได้ปะ ได้ได้ได้เออดีมากเลยเพื่อนนายเป็นเพื่อนรักของฉันจริงๆ ข้าวมาเสิร์ฟแล้วจ้า เสร็จแล้ว เอานี่พอหนุ่ม หูมาสักทีกว่าจะมาหิวจะตายแล้วเนี่ย โอ้หิวจะตายเหมือนกันเนี่ยกว่าจะมาโหแต่อยากกินน่ากินมากเลย ขอโทษนะพ่อหนุ่มพอดีวัตถุดิบเนี่ยมันไม่รู้หายไปไหนกว่าจะหาเจอก็นานเลยแหละ นี่จะจ่ายเงินเลยไหม โอเคครับป้า เออนะเอาเงินมา กินให้อร่อยนะ ไปละ โอ้ย อร่อยมากเพื่อน เอออิ่มแล้วเออไปเลยไหมเพื่อนไปเลยไหม เออ เออเออกูว่าพอแต่ว่ากูอิ่มแล้ว ป้า เจ๊เก็บตังค์ เออว่ะเก็บแล้ว ลืมลืมลืมขอโทษ ไปไปด้วยนะเพื่อน แล้ว สถานีรถเอ้ยไม่ใช่สถานีรถบัสมันอยู่ไหนวะ กูว่าจะขี่รถบัสไปอ่ะไม่อยากขี่ ไม่อยากขี่รถไฟเลย เฮ้ยเพื่อนต่อไปดู เออมึงตามกูมากูรู้แล้วกันน่ะ เออเท่ไหมล่ะ โอ้ยเต้นมั่ง เนี่ยเนี่ยเพื่อนเพื่อนมึงไงไหมเนี่ยเนี่ย แต่ว่าต้องไปจ่ายตังค์ก่อนว่ะ มีอะไรจ้าพ่อหนุ่มจ่ายตังค์เหรอสองคนใช่ไหม สองร้อยเอาเลยเอามาเลย ใช่ครับพวกผมสองคนแต่ว่า เพื่อนผมโอนนะครับ <laughs> ของฟรีมึงนี่ไวจริงๆ คือผมโอนได้ไหมครับโอนโอน เดี๋ยวผมโอนเลยเนี่ยบัญชีเลยครับ โอเคครับโอนเสร็จแล้ว เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปจะไปที่ไหนคะ อ๋อจะไปที่ โรงหนังใช่ไหมเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวบอกกัปตันฟอร์ดก่อน กัปตันฟอร์ด ผู้ชายสองคนนี้ จะไปโรงหนังที่ศรีธัญญา ได้เลย พ่อหนุ่ม ขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลยเดี๋ยวจะพาไปนะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวพี่ฟอร์ดเดี๋ยวพาแบบปลอดภัยเลยนะ โอเคครับ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าละ นั่งนี้ดีกว่า โอ้ยกูต้องมาเลี้ยงมันอีกโอ้ยเข้า นั่งไหนดีเนี่ยตรงนี้แล้วกัน ทำเลมดี งั้นผมจะไปเลยนะครับไปแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าโอ้ย ลุม โอเค ใกล้จะถึงแล้วนะพ่อหนุ่ม สามชั่วโมงผ่านไป เออทำไมยังไม่ถึงสักทีเนี่ยเออนู่นไง ป้ายโฆษณาอยู่เลย มันอยู่ด้านในแหละ โอเคถึงแล้วถึงแล้ว โอเคถึงแล้วเดี๋ยวไปดีกว่าเพื่อนลงไปมาลูกเพื่อนเดี๋ยวกูลงก่อน นู่นไง นี่ไงนี่ไง โอเคเพื่อนโอเคโอเคเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป นู่นไง เราต้องไปจ่ายตังค์กับผู้หญิงคนนั้นไหมอ่ะ เออคุณผู้หญิงครับ อะไรอ่ะ คือโรงหนังเนี่ยวันนี้เปิดไหมเปิดทุกวัน แล้วมันราคากี่บาท คนละร้อยเก้าเก้า แล้วมากี่คนเหรอครับ อะไรไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมบอกว่า คนละร้อยเก้าเก้าใช่ไหมใช่แล้วเธอมากี่คนผมมาสองครับนู่นไงเพื่อนผม เฮ้ยเพื่อนมานี่มัน เออครับผมผมโอนได้เลยไหมครับ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบแปดบาท ได้เลย นี่เบอร์ฉัน เอา โทร เอาจะโทรทำไม ไม่ใช่ ฉันบอกผิด นี่โอนเข้าบัญชีนี้เลย โอเคครับ เสร็จแล้ว งั้นก็เข้าได้เลยนะ ครับครับครับ ไปเพื่อน
Feel the fire in the mirror, look inside yourself.
โคตรสนุกกับเพื่อน
Potential, wake up, ooh yeah. Feel the fire in the mirror, feel the fire
เย้เพื่อนหนุกจริง อ่ะเออมันสนุกจริง
in the mirror, look inside yourself. Feel the potential,
ๆโอ้โห
wake up,
ดูสิ
ooh yeah.
โคตรตึง
Feel the fire in the mirror.
เออเพื่อน พอดูหนังจบแล้วก็สนุกเหมือนกันนะ ก็กูว่าจะกลับแล้วว่ะ เออเออโชคดีเพื่อน แล้วมึงจะกลับยังไงวะ อ๋อ กูก็น่าจะกลับแบบเมื่อกี้เลยอ่ะแล้วมึงอ่ะ อ๋อ กูว่าจะไปแบบ กูว่าจะนอนแถวๆที่นี่แหละ เพราะว่าปู่กูอยู่ที่นี่ เออจริงวะ เออ เนี่ยกูว่าจะไปน่ะ เนี่ยอยู่แถวๆนั้นน่ะ โอเคนะ เดี๋ยวกูรอ โอเค มึงไปใช่ไหม เออ กูจะไปละ เออ โอเค รถโดยสารก็ใช้แถวๆได้ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นมา รอ เออ ถึงบ้านแล้ว กลับบ้านดีกว่า โอ้ย อ่าเหนื่อย เข้าบ้าน เอ้ย นอนดีกว่า พอของฟรีนี่กลับเร็วจริงเอ้ย ไปหาลุง ไปหาปู่ดีกว่า อ่ากลับบ้านดีกว่า โอ้ย ไหนปู่แล้ววะ กลับไปหาปู่ดีกว่า ไม่กลับแล้ว ขี่รถนี่กลับดีกว่า กูว่าอยู่บ้านปู่ปู่ต้องใช้งานแน่ๆเลย ไป เออต้องรออีกนะต้องรอ เอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไป ไปกลับบ้าน นู่นไงบ้านฉัน เอ้ย กลับบ้านดีกว่า เอ้ย เออ เข้าบ้านแล้ว โอ้โห เหนื่อย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปหนังสั้นเรื่องเพื่อนรักมีน้ำใจ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ช่อง CN ชายมี่ สามสิบ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผม แล้วถ้าอยากดูอีกก็คอมเมนต์นะครับ ผมจะทำเรื่องใหม่ๆเข้ามานะครับ ผมตั้งใจทำมากเลยนะครับ ก็ขอกราบลาแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ จุกรู